TU86 FR87 Gifted English รุ่นที่ 20มันเหมือนเป็นมหาลัยย่อยในโรงเรียนมปลายเรารู้สึกว่ามันไม่ใช่ประสบการณ์ที่จะหาได้ง่ายๆเหมือนตัวเองคือเราอะวางแผนไม่ดียอมรับอีกอย่างหนึ่งก็คือตอนวันก่อนสอบเนี่ยทวนสังคมไม่ทันทวนภูมิศาสตร์ไม่ทันโจทย์อะไรวะเนี่ยจะได้ไปแข่งกับเด็กอินเตอร์เด็กโรงเรียนอินเตอร์ที่แบบเขาใช้ภาษาอังกฤษอะไรอย่างนี้จริง
สวัสดีครับ สวัสดีทุกคนด้วยนะครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการเส้นทางตามอย่างพี่นะครับ วันนี้นะครับพบกับครูภัทรชนนท์ภาคสุขนะครับ รับบทเป็นพิธีกรในวันนี้นะครับ วันนี้เนี่ยเรามาเดินทางตามรุ่นพี่ STAY ท่านหนึ่งนะครับ ที่สอบติดโรงเรียนเตรียมอุดมศึกษา สายศิลป์ฝรั่งเศส โครงการห้องเรียนพิเศษภาษาอังกฤษหรือที่ทุกคนรู้จักกันว่า Gift In นั่นเองนะครับ ในระหว่างทางนั้นเนี่ยเขาได้พบปัญหาอุปสรรคมากน้อยเพียงใด หรือว่าการสอบเข้าโรงเรียนที่มีอัตราการแข่งขันสูง มันจะยากเพียงใด แล้วก็เกิดปัญหา homesick อะไรประมาณนี้นะครับ ถ้าทุกคนพร้อมแล้วที่อยากจะรู้เรื่องราวของเขานะครับ ไปพบกันเลยครับ สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
ครับแนะนำตัวหน่อยครับ
ก็สวัสดีทุกคนนะคะ ก็เราชื่อเจนนี่เนาะนุรดีพันโชติเป็น STAY 36แล้วก็เป็น TU86 FR87 Gifted English รุ่นที่ 20 ค่ะ
มาเต็มกันเลยคนนี้ เป็นทั้ง FR 86 แล้วก็เป็นกิฟอิงด้วย ต้องบอกเลยว่ากิฟอิงแล้วก็ FR 86 เนี่ยก็คือคนเขาเลิกกันอยู่แล้ว ว่างันไป ทีนี้อยากรู้เลยว่าทำไมเจนนี่ถึงเลือกเรียนเตรียมอุดมศึกษา แล้วก็ต้องเป็นศิลป์ฝรั่งเศสด้วยทำไม
ก็อย่างแรกเลยคือเหมือนตอนม.3เนี่ยเราแบบว่าเริ่มรู้ตัวอะไรอย่างเงี้ยว่าเราอะอยากแบบเข้าสายศิลป์แบบบางทีวิทย์คณิตมันอาจจะแบบไม่ใช่ทางของเราเลยประมาณนั้นเราก็ลองแบบหาข้อมูลแล้วก็แบบ เออสายศิลป์โรงเรียนเตรียมอุดมมันดูปังมันน่าจะแบบอันนี้กับเราที่สุดใช่ไหมทีนี้เขาก็มีหกภาษาเราก็มานั่งคิดว่าแบบ เออเข้าภาษาอะไรดีอะไรเงี้ยอิทธิพลแรกก็น่าจะมาจากคุณแม่เพราะว่าคุณแม่เราก็เรียนศิลป์ฝรั่งเศสมาตอนมปลายเหมือนกัน แล้วก็เลยรู้สึกว่าแบบถ้าเราแบบเจออุปสรรคอะไรแบบระหว่างเรียนอะไรเงี้ยก็น่าจะถามแม่ได้ก็อีกอย่างหนึ่งก็คือพี่ฟ้าเลยแบบพี่ฟ้าเจ๊ป้องอะไรเงี้ยแบบทำให้เราได้เห็นวัฒนธรรมฝรั่งเศสใช่ไหมแบบ
อ่า ถูก
tradition อะไรต่างๆอะไรอย่างนี้ก็เลยทำให้เรารู้สึกว่าแบบสายนี้แหละน่าจะเหมาะกับเราที่สุด
นี่ก็ชอบดูเหมือนกันพี่ฟาโรสเจป้องเจต่ออะไรอย่างนี้เราก็
ถูก
ดูติดตามเขามาตลอดก็คือได้เห็นวัฒนธรรมของฝรั่งเศสเลยทำให้อยากเรียนภาษาฝรั่งเศสเนาะ ทีนี้อย่างที่ทุกคนรู้ว่าเจนนี่เนี่ยตอนม.ต้นเจนนี่อยู่ห้องเรียนพิเศษ แน่นอนว่ามันต้องมีความแตกต่างระหว่าง ห้องเรียนวิทย์คณิตกับห้องเรียนภาษา อยากให้เล่าความแตกต่างของวิทย์คณิตกับภาษาหน่อยว่าแตกต่างกันยังไง
ก็คือเหมือนแบบเปลี่ยนชีวิตเราไปเลยแบบว่าจากที่แบบตอนมต้นเนาะก็แบบเรียนคณิตทุกวันเรียนวิทย์ทุกวันอะไรเงี้ยทีนี้ก็เราจะเหลือคณิตกับวิทย์อย่างละหนึ่งหน่วยกิตก็จะเป็นเลขง่ายที่เขาชอบเรียกกันแล้วก็วิทย์พื้นฐานแต่ว่าที่จะเปลี่ยนมาก็คือเราเนี่ยจะได้เรียนภาษาตามเอกของเราเนี่ยก็คือจะเป็นภาษาฝรั่งเศสหลักเป็นสามหน่วยกิตก็คือหกคาบเลยแล้วก็จะมีภาษาฝรั่งเศสเสริมอีก หนึ่งหน่วยกิตก็คือสองคาบก็คือ จะเรียนภาษาฝรั่งเศสฉ่ำๆไปเลยแบบแปดคาบต่อสัปดาห์อะไรอย่างนี้ก็ เทอมแรกก็โอ้โหหนักอยู่เหมือนกันแต่ว่าแบบพอแบบหลังจากนั้นมาแล้วก็แบบเริ่มปรับตัวได้ก็แบบเริ่ม enjoy อะไรประมาณนั้นก็ต่างกันค่อนข้างเยอะค่ะ
ก็คือฟังที่เจนนี่พูดแล้วเนี่ยก็คืออยากจะย้อนกลับไปตอนม.3 ขึ้นม.4 แล้วก็สอบเข้าเตรียมอุดมให้ได้ในสายศิลป์ที่เราต้องการเนาะเพราะว่านี่ก็เป็นคนที่ชอบสายศิลป์หรือว่าชอบภาษาเหมือนกันกับเจนนี่เลยเจนนี่สอบเข้าได้แล้ว ผมอยากรู้ในเรื่องของวิธีการเตรียมตัวการสอบเนาะการอ่านหนังสือหรือว่าเรียนพิเศษที่ไหนบ้างแล้วก็ได้คะแนนเท่าไหร่อะไรอย่างเงี้ยลองแนะนำน้องๆที่กำลังติดตามคลิปนี้ให้ฟังหน่อยได้ไหม
ก็เดี๋ยวส่วนในตัวคะแนนเดี๋ยวเราจะส่งไปให้ก็ฝากทีละต่อแปะแปะขึ้นตรงนี้ตรงนี้อะไรสักที่หนึ่งนะคะแล้วก็
โอเค ได้
ส่วนการเตรียมตัวเนี่ยก็คือเราคิดว่าถ้าเทียบกับเพื่อนคนอื่นๆเนี่ยเราค่อนข้างจะเตรียมตัวค่อนข้างเร็วก็คือเรามีเวลา1 ปีเลยในการเตรียมตัวแต่ว่าปัญหาของเราที่เราเจอกับตัวเองคือเราอะวางแผนไม่ดีเหมือนเราแบบไม่ได้วางแผนเราก็แบบอ่ะเริ่มจากอังกฤษก่อนละกันเราก็เรียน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 ไปเรื่อยอะไรเงี้ยแบบ บางทีคอร์สหนึ่งก็แบบใช้เวลาไปเลย3 เดือนเพราะแบบเราขี้เกียจ <laughs> หรือว่าอะไรอย่างนี้ประมาณนั้นจนแบบว่าผ่านไป10 เดือนอะไรเงี้ยเพิ่งจะแบบว่าเตรียมอังกฤษเสร็จแล้วก็เหลือเวลาอีกแค่2 เดือนสำหรับไทยสังคมพร้อมกันซึ่งสังคมแบบเตรียมอุดมแล้วก็รู้อยู่แล้วว่ามันยากอะไรเงี้ยก็เลยเก็บไทยสังคมในเดือนเดียวเดือนหนึ่งแล้วก็จะแบบทำโจทย์ไปเลยก็ถ้าน้องๆแบบว่า ฟังก็อยากจะให้วางแผนดีๆอะไรอย่างนี้ประมาณนั้นแบบเริ่มเร็วมันก็ดีแต่ว่า สุดท้ายการวางแผนมันก็สำคัญที่สุดอะไรเพราะว่าจะบอกว่ามีเพื่อนนี่คนนึงแบบเตรียมแค่5 วันเนี้ยแต่เขาแบบวางแผนอะไรเพื่อ
โห
ใช่แค่5 วันจริงๆแต่แบบเขาวางแผนอะไรดีมากจนแบบสุดท้ายก็สอบติดได้ที่แบบ1 ใน 40ด้วยอะไรประมาณนี้แบบว่า
แรงมาก
top top อะไรเงี้ยใช่ดังนั้นการวางแผนสำคัญมากก็อังกฤษเนี่ยเราจะเรียนกับ N Concept ตั้งแต่พื้นฐานเลยตั้งแต่แบบ Junior Grammar ยันแบบพวก Advanced อะไรเงี้ยก็ถ้าคอร์สที่แนะนำก็จะเป็น Junior Grammar เนาะสำหรับพื้นฐานถ้าใครพื้นฐานดีอยู่แล้วก็อาจจะลง Pre เตรียมแล้วก็ แนะนำลงสอบเข้าเตรียมกับตะลุยโจทย์แต่เราเนี่ยเพราะว่าเราอะคือเอาอังกฤษแบกเข้าเลยเราก็เลยแบบโอเคเราจะเก็บอังกฤษให้มันครบทุก part เราก็เลยแบบเรียนตัว Advanced Grammar กับ Vocab เพิ่มไปด้วยส่วนภาษาไทยเราจะมีเรียนกับครูหญิงอยู่คอร์สหนึ่งก็
อ่าครูหญิง
ใช่ก็ครูหญิงเขาเป็นครูในเตรียมเนาะเขาก็จะค่อนข้างแบบรู้แนวข้อสอบรู้มือคนออกอะไรอย่างนี้อยู่มีข้อที่ตรงหลายข้อเหมือนกันแล้วก็พี่ไอซ์นี่เรียนทั้งสังคมทั้งไทยเลยแบบแนะนำมากๆคอร์สราคาถูกแล้วก็สอนดีมากๆประมาณนี้ค่ะ
เราได้รู้เกี่ยวกับวิธีการเตรียมตัวสอบก่อนที่เจนนี่จะเข้าไปในโรงเรียนเตรียมอุดมศึกษาแล้วเนาะทีนี้จากเวลาการอ่านหนังสือแล้วก็เวลาการทำโจทย์ยังไงบ้าง
ก็เราคิดว่าตารางของเราจะแปลกๆนิดนึงคือเนี่ยเป็นคนชอบเรียนยาวๆใช่ไหมแบบว่าวันธรรมดาเนี่ยจันทร์ถึงศุกร์ไม่อ่านเลยกลับมาบ้านพักเล่นกับแมวนู่นนี่นั่นเล่นเกมแต่ถ้าเสาร์อาทิตย์เอาก็จะเรียนยาวแบบตั้งแต่8 ถึง 10 ชั่วโมงตื่นมากินข้าวอะไรเงี้ยแล้วก็เรียนตั้งแต่8 โมงก็เรียนไป4 ชั่วโมงใช่ไหมเที่ยงแล้วก็อาจกินข้าวแล้วบ่ายโมงก็เรียนไปอีกประมาณ4 ชั่วโมงล่างหรือแบบทำโจทย์เพิ่มอีกสัก2 ชั่วโมงอะไรเงี้ยแล้วก็ค่อยแบบอาบน้ำนอนแบบทำการบ้านนู่นนี่นั่นอะไรประมาณนั้นแต่ส่วน ช่วงเดือนสุดท้ายที่แบบว่ารู้แล้วว่าดูทรงจะไม่ทันดูแบบว่าทวนไม่ทันโจทย์ไม่ค่อยได้ทำอะไรเท่าไหร่ก็จะมีพกมาอ่านโรงเรียนบ้างถ้าเพื่อนในห้องที่เห็นตอนม.3เลยก็คือจะเห็นแบบว่านี่แบบตั้งหนังสือแล้วก็แบบฟังไปด้วยเพราะว่าแบบมันจะไม่ทันจริงๆอะไรประมาณนี้ค่ะ
อ่ะ เป็นเวลาที่เร่งรีบจริงๆท้ายๆก่อนที่จะสอบเนาะเดือนก่อนสอบ
ค่ะ
เป็นอะไรที่ท้าทายสำหรับเจนนี่มากๆเราก็ต้องบอกก่อนเลยว่าเจนนี่เนี่ยเป็นคนที่เก่งมากๆอยู่แล้วเนาะการเตรียมตัวเนี่ยถือว่าเป็นการเตรียมตัวที่แบบ ดีเพราะว่าเจนนี่ก็เตรียมตัวก่อนประมาณปีหนึ่งแล้วเนาะอะไรประมาณ เนาะทีนี้ อยากให้เจนนี่เล่าประสบการณ์ช่วงตอนประกาศผลแล้วก็ช่วงตอบหน่อยว่ามันมี feeling เป็นยังไงบ้าง
ก็ ช่วงสอบเนี่ยแบบคืนก่อนสอบอะตื่นเต้นมากยอมรับอีกอย่างหนึ่งก็คือตอนวันก่อนสอบเนี่ยทวนสังคมไม่ทันทวนภูมิศาสตร์ไม่ทันก็นั่งนั่งนั่งอ่านอยู่สักพักก็เลยแบบโอเคดูทรงแล้วไม่ทันชัวร์นะประมาณ4 ทุ่มก็เลยแบบโอเคแบบว่าอะไรจะเกิดมันก็ต้องเกิดแบบเราปีหนึ่งมาขนาดนี้แล้วก็นอนเลยละกันโอเคก็แบบนอนตื่นมาตอนประมาณ6 โมงอะไรอย่างงี้ใช่ไหมก็คือแค่6 โมงอะก็คือรถเริ่มติดแล้วแบบต้องเรียกวินอะไรเงี้ย ไม่งั้นมันไม่ทันจริงๆ คือนี่แบบไปจองโรงแรมด้วยอะไรเงี้ยอยู่ให้มันอยู่ใกล้ๆเพราะว่าเรารู้เลยว่าแบบเราตื่นแล้วแบบขับจากอยุธยาไม่ไหวเลยต้องแบบออกตี 3ตี 4มันแบบเหนื่อยเกินเลยก็ นั่งวินไปจนถึงอิมแพคก็คือแบบแค่6 โมงครึ่งอะไรเงี้ยคนเยอะมาก
คนเยอะมาก
ใช่คือ ไม่เคยเห็นคนเยอะขนาดนี้อะไรเงี้ยนี่ก็เลยแบบโอเคไปเข้าห้องสอบเร็วอะไรอย่างนี้ประมาณนั้นก็นี่เลือกสอบโควต้าอยุธยาเนาะเราก็จะได้นั่งกับเพื่อนโควต้าคนอื่นอะไรเงี้ยนี่ก็แบบเฮ้ยคนข้างๆเราใช่คนโควต้าอยุธยาปะวะแล้วแบบถ้าเราได้เขาไม่ได้เราจะทำยังไงดีอะไรเงี้ยตอนนั้นก็แบบมันฟุ้งซ่านมากอะไรแต่พอแบบเริ่มแจกแบบเขาเริ่มแจกข้อสอบปุ๊บแล้วก็แบบโอเคแบบตั้งสติแบบทำให้เต็มที่อะไรเงี้ยแล้วก็อะทำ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 ไป
ถูก
ก็แบบจนหมดอันนี้ใช่ไหมส่วนตัวเนี่ยเป็นคนที่พอสอบเสร็จแล้วรู้สึกโล่งแบบว่าโอเคแบบที่เราแบบพยายามมาแล้วมันก็แบบอันนี้ไปหมดแล้วอะไรจะเกิดมันก็เกิดไม่เป็นไรแล้วเราก็แบบ turn off social media ทุกอย่างมิวทุกกลุ่มที่เกี่ยวกับเตรียมแบบว่า
ทุกอย่างต้องปิดไว้
ถูกใช่แบบในทวิตเตอร์อะไรเงี้ยคำว่าเตรียมติดสอบอะไร mute ให้หมดแบบถาวรด้วยแล้วแบบค่อยไปลบออกทีหลังอะไรเงี้ยจนมาวันประกาศผลเนี่ยทั้งบ้านอะไรก็มานั่งรอกันเลยมีคนส่งลิงก์ฟอร์มมาบ้างไดฟอร์มมาบ้างอะไรเงี้ยจนแบบเหมือนรอตั้งแต่แบบประมาณทุ่มหนึ่งจน3 ทุ่มอะไรเงี้ยเหมือนแบบพ่อแม่อะไรเงี้ยก็เริ่มเหนื่อยแล้วแล้วแบบเขาก็แบบเริ่มนอนพักอะไรเงี้ยจนมีคนส่งไดรฟ์มาแล้วคนบอกว่าอันเนี้ยไดรฟ์จริงในกลุ่ม Open Chat อันเนี้ยบอกว่าแบบหนูติดแล้วค่ะหนูติดแล้วค่ะนี่ก็เลยแบบ โอเคแบบขอดูเองก่อนแล้วค่อยบอกพ่อแม่อะไรแล้วพอเลื่อนหาชื่อโควต้าอยุธยาแล้วมีชื่อตัวเองปุ๊บก็คือแบบหันไปปลุกพ่อแม่เลยว่าแบบติดแล้วติดแล้วอะไรอย่างนี้ประมาณนั้นก็ยังเป็นแบบยังเป็น moment ที่แบบเหมือนยังจำได้ทุกวันนี้แบบไม่ลืมอยู่เลยเป็น moment ที่ว่าประทับใจมากจริงๆในชีวิตประมาณนี้ค่ะ
มันก็เป็น moment หนึ่งในชีวิตเนาะแล้วก็เป็นความประทับใจที่จำไม่ลืมเลยสำหรับชีวิตที่จะขึ้นม.ปลายในโรงเรียนเตรียมอุดมเนาะแน่นอนว่าทุกคนที่สอบติดเนี่ยก็คือจำไม่ลืมแน่นอน 100% เพราะมันเป็นความฝันอันสูงสุดของเรา ในตอนม.3 เนาะหลายๆคนก็จะเป็นแบบนี้นั่นเองทีนี้ เมื่อเจนนี่สอบเข้าไปแล้วเนี่ยเขาก็จะมีให้เลือกห้องเรียนพิเศษที่เราสนใจที่เราจะเข้าเนาะเจนนี่ได้เลือกกิฟอิงทำไมเจนนี่ถึงเลือกกิฟอิงหรือว่าห้องเรียนพิเศษภาษาอังกฤษ
เพราะว่ากิฟเนี่ยจะมีสี่กิฟในเตรียมอุดมมี math วิทย์ไทยแล้วก็อิงกิฟ math กับกิฟ sci เนี่ยเราเข้าไม่ได้อยู่แล้ว <laughs> ก็เลยจะเหลือแค่
ถูก
choice ระหว่างกิฟไทยกับกิฟอิงตอนแรกนี่ก็ลังเลลังเลอะไรอยู่นิดหน่อยเราอะรู้สึกว่าเราค่อนข้างจะมีผลงานด้านภาษาไทยเยอะกว่าแบบงานแข่งอะไรเงี้ยเราไม่ได้ลงอังกฤษเยอะขนาดนั้นแต่แบบว่าพ่อแม่แล้วก็ cheer up เลือกในสิ่งที่เรารักไปเลยไม่ว่าแบบผลมันจะออกมายังไงก็แบบไม่เป็นไรอะเราก็รู้ตัวว่าชอบอิงมากกว่าเลยมันก็เลยแบบเลิกลงกิฟอิงไปแบบไม่ได้คิดอะไรประมาณนั้นลงไปก่อนอะไรแล้วก็มีครูที่เอ็นคอนเซปต์คนนึงแบบว่าเราไปรู้มาว่าแบบเขาเคยอยู่กิฟอิงมาก่อนแล้วก็แบบขอให้เขาช่วยบอกแนวทางหน่อยได้ไหมอะไรเงี้ยพี่เขาก็ชวนช่วยแนะแนะแนะอะไรมานี้ก็แบบผ่านรอบสองผ่านรอบสามแล้วก็ได้มาเป็นกิฟอิง20ค่ะ
เลิศที่สุดเลยกิฟอิงของเราทีนี้ กิฟอิงมันมีอะไรที่เรียนเพิ่มเติมไปจากห้องเรียนอื่นๆไหม
ก็อย่างแรกเลยคือตอนสอบกิฟอิงเข้ามาเนี่ยมันก็จะมี3รอบเนาะก็รอบแรกเนี่ยก็คือจะให้ใส่ port ไปก่อนนี่ก็แบบใส่ port ตอนประถมไปเลยเพราะว่าแบบมอเตอร์ไม่ได้ไปแข่งอังกฤษอะไรอย่างนี้มาเลยแล้วพอจะแบบหากิจวัตรอะไรเล็กๆน้อยๆใส่ไปเขาก็จะดูที่เกรดเป็นหลักก็คือเกรดอังกฤษเนี่ยจะต้องมากกว่า3.8รอบหนึ่งมาพอเห็นรายชื่อปุ๊บ100กว่าคนก็แบบ โอ้โหเรารับแค่35คนอะไรเงี้ยเราก็แบบตายละ เราจะรอดกับเขาไหมนะอะไรประมาณนั้นแล้วพอรอบสองเข้าไปก็คือจะแบ่งเป็น part listening กับ writing listening เนี่ยก็คือสอบฟังอะไรปกติเราแนะนำน้องว่าอาจจะลองฝึกพวกดูหนังหรือว่าอะไรนี้แต่จริงๆเราคิดว่าถ้าตั้งใจฟังเนี่ยแบบว่าคนส่วนใหญ่ก็น่าจะทำได้มาที่ part writing อันนี้คือ part ตัวดีเราไปแอบสืบจากปีที่แล้วมาอะไรเงี้ยเขาบอกว่าปีที่แล้วเนี่ยจะเป็น opinion essay ก็คือถ้าแสดงความคิดเห็นเกี่ยวกับพวกการศึกษาเราก็แบบโอเคแบบเตรียม quote ดังๆของพวกแบบเกี่ยวกับการศึกษาอะไรอย่างนี้ไปเผื่อไปเขียนใน essay อะไรเงี้ยแล้วก็ฝึกมาบ้างแล้วแต่กับพี่เขาสรุปไปปุ๊บ เขาให้เป็นแบบให้ช่องมาแล้วก็เป็นข่าวเขียนข่าวซีเซียม37มาช่วงนั้นที่มันเป็นข่าวสารซีเซียมรั่วแล้วนี่ก็แบบเฮ้ยอะไรวะเขาก็ให้โจทย์มาว่า
อ่า
ให้เราเนี่ยเป็นโฆษกของรัฐบาล แล้วจากนั้นเนี่ย ให้เราแถลงข่าวว่าเราจะแถลงข่าวยังไงดีไม่ให้ชาวบ้านตกใจแล้วเขาก็จะมีไกด์อันที่หนึ่ง
โห
paragraph ที่หนึ่งเนี่ยให้เราอธิบายสถานการณ์ว่ามันเกิดอะไรขึ้นบ้าง paragraph ที่สองให้แนะนำแนวทาง paragraph ที่สามให้บอกว่าชาวบ้านเขาจะปรับตัวยังไงแบบอะไรยังไงแล้วนี่ก็แบบ โจทย์อะไรวะเนี่ยก็เลยแบบเออไม่เป็นไรแล้วก็แบบเขียนเขียนเท่าที่เรารู้ไปก่อนแล้วก็ตามตามข่าวมาบ้างแบบรู้ๆอะไรก็เขียนไปแล้วก็เออพยายามเขียน soft ๆแบบปลอบชาวบ้านแบบว่าเออมันมีอย่างนี้อย่างนี้ก็จริงแต่ว่าแบบมันไม่เป็นไรนะเพราะว่าเดี๋ยวเราจะแบบว่าแบบทำอย่างงู้นแบบนโยบายนู่นนี่นั่นอะไรเงี้ยก็แบบอ่ะโอเคไม่เป็นไรไม่ได้คาดหวังอะไรมากสอบเสร็จสัมมันจะเป็นสอบรอบเขียนเนาะแล้วก็เว้นวันหนึ่งแล้วก็ค่อยไปสัมภาษณ์อะไรเงี้ยนี่ก็เลยกลับมาที่อยุธยาก่อน อยู่ดีๆยายเฟิร์สทักมาเฟิร์สกิฟไทย
เยเฟิร์ส
ใช่ยายเฟิร์สทักมาว่าเจนนี่ยินดีด้วยนะนี่ก็แบบเอ๊ะยินดีอะไรใช่สรุปส่งชื่อมาแล้วแบบติดกิฟต์รอบสอง
เลิศ
แบบตอนนั้นก็คือแบบกรี๊ดเลยกันแล้วก็แบบวันต่อ
คือเยเฟิร์ส
ใช่ก็คือต้องขอบคุณยายเฟิร์สเพราะไม่งั้นนี่นั่นจะไม่ไปดูเองไม่ได้หวังอะไรจริงๆก็เลยวันต่อไปก็เลยกลับไปกรุงเทพอีกแล้วก็ไปรอบสามรอบสามเนี่ยก็คือแต่ละปีเขาจะมีธีมของตัวเองอย่างปี85เนี่ยจะเป็นimpromptu speech ก็คือให้จับหัวข้อแล้วก็แบบพูดเลย1 นาทีอะไรเงี้ย ส่วนปีนี้จะเน้นเรื่องcritical thinking สามก็คือเน้นความ positive อะไรอย่างนี้ไปก็คือจากที่เห็นแบบช่วงสอบเข้าใช่ไหมเขาอะจะไม่มีการสอบ grammar อะไรเลยแบบว่าจะสอบเขียนแค่กับพูดแล้วพอเข้าเรียนมาก็คือเป็นอย่างนั้นจริงๆคลิปนี้จะมีความพิเศษตรงที่ว่าคาบอื่นเนี่ยไม่เจอกันเลยแต่มันจะมีคาบอังกฤษสองคาบที่ติดกันเนี่ยถึงจะได้มาเจอกันมันจะเป็นกิฟอิงมาจากหกสายเนาะหกสายศิลป์เอ๊ะเจ็ด yes เจ็ดสายศิลป์
เจ็ดภาษา
อ่า ใช่เจ็ดภาษาเลยก็จะได้มารวมกันในค่ายกิฟอิงอะไรเงี้ยแล้วก็ได้เรียนหลากหลายมากแบบเป็นภาษาอังกฤษที่เราไม่เคยเรียนมาก่อนอย่างเช่นเราได้เรียนตำนานกรีกอะไรเงี้ยมีให้แบบให้ลองแต่งตำนานกรีกเองจากแบบกฎการธรรมชาติอะไรเงี้ยประมาณนั้นเราก็เลยแบบเออเลือกแบบแสงออโรราไปหรือว่ามีให้ไปเลือกหนังแล้วแบบเออมาเขียนวิเคราะห์หรือว่าอย่างในเทอมนี้เนี่ยก็จะเป็นเน้นเรื่องการวิเคราะห์วรรณคดีได้แบบเรียนเขียนที่แบบว่ามันได้เอาไปใช้จริงๆไม่ใช่แค่ grammar ธรรมดา ได้มีโอกาสแบบได้ฝึกพูดกับ teacher ต่างชาติโดยตรงได้อะไรเงี้ยก็ตัดสินใจไม่ผิดจริงๆที่แบบได้เลือกสอบกิฟอิงในตอนนั้นอะไรอย่างนี้
เออและทีเนี้ยเนี่ยกิฟอิงยังไงมันก็ต้องมีกิจกรรมภายในโครงการอยู่แล้วอยากให้เล่าถึงกิจกรรมในโครงการหน่อยว่าเออเขามีกิจกรรมอะไรบ้าง
ก็กิจกรรมแรกเลยที่แบบว่าน้องๆกิฟอิงถ้าแบบในรุ่นนี้ที่แปดใครติดก็จะได้มาเจอก็จะเป็นกิจกรรม International Week นะคะจะเป็นกิจกรรมที่แบบรวมเจ็ดภาษาก็คือสายศิลป์ทั้งหกภาษาเนาะเกายี่เยอฝาจีนอะไรอย่างนี้แล้วก็เป็นภาษาอังกฤษอีกภาษาหนึ่งเหมือนแบบโปรโมทแล้วก็มีการจัดการแข่งขันอะไรเงี้ยซึ่งเด็กกิฟอิงก็จะได้เข้าไปช่วยแข่งขันโดยตรงแล้วก็จะมีกิจกรรมไฮไลท์เลยก็คือค่ายกิฟอิงอันนี้เป็นค่ายที่แบบพิเศษมากเป็นค่ายอังกฤษที่เราไม่เคยเจอที่ไหนจริงๆรุ่นพี่ทำกันเองหมดเลยแล้วเราเห็นครั้งแรกคือแบบ
เออ
โหเด็กทำกันเองจริงๆเหรอเด็ก17 18อะไรเงี้ยคือแบบ มันเจ๋งมากจริงๆกิจกรรมก็ครีเอทีฟค่ายอังกฤษที่ทำให้เรารู้สึกสนุกจริงๆอะไรเงี้ยเป็นไฮไลท์เลยแล้วก็ม.6ถ้าเราขึ้นไปก็จะได้มีโอกาสช่วยจัดเหมือนกันน้องปีนี้ถ้าใครติดกิฟอิงก็อย่าลืมมาค่ายกิฟของเรานะคะในปีม .6 เรา
เอ อ พี่เจนนี่ชวนแล้วหนึ่งเนาะ
ใช่
โอเคทีนี้เราได้รู้ละประสบการณ์ของเจนนี่ในการสอบเข้าเนาะแล้วก็ในกิฟอิงหรือว่าโครงการห้องเรียนพิเศษภาษาอังกฤษเนาะทีนี้ผมอยากรู้เกี่ยวกับบรรยากาศในโรงเรียนสังคมในโรงเรียนเนี่ยเป็นยังไงบ้างเพื่อนที่อาจารย์อะไรอย่างเงี้ยเป็นยังไงบ้าง
จะบอกว่าตอนแรกเราค่อนข้างจะแอบกังวลเนาะมัน feel แบบเราเป็นเด็กวิทย์คณิตเราเป็นเด็กต่างจังหวัดอะไรเงี้ยเข้ามาเราจะมีเพื่อนไหมจะแบบมีอะไรเงี้ยแต่ว่าพอเข้าไปอยากจะบอกว่าเพื่อนๆทุกคนน่ารักมากแบบน่ารักมากจริงๆคือ ไม่ต้องกังวลเลยว่าเราจะเป็นแบบคนแบบนี้แล้วเราจะมีเพื่อนไหมคือ ในเตรียมแบบ4,500คนเนี่ยอย่างน้อยมันต้องมีสักคนแหละที่มันแบบคลิกกับเรา ใช่แล้วแบบเพื่อนทุกคนคือ friendly นิสัยดีแล้วก็บรรยากาศในโรงเรียนก็เป็นมิตรมากความแบบรุ่นพี่รุ่นน้องอะไรสนิทกันมากอีกอย่างหนึ่งที่เราชอบมากๆในเตรียมก็คือนักเรียนเนี่ยจะเป็นคนทำทุกอย่างเลยแม้แต่เว็บไซต์โรงเรียนเนี้ยก็คือนักเรียนเป็นคนเขียนโค้ดกันขึ้นมาเอง
เห็นดู
ใช่
เออ
ใช่แบบชมรมอะไรเงี้ยเราก็แบบเป็นรองประธานชมรมอยู่ก็คือมีโอกาสติดต่อสปอนเซอร์เขียนโครงการเองซึ่งแบบเรารู้สึกว่ามันไม่ใช่ประสบการณ์ที่จะหาได้ง่ายๆมันเหมือนเป็นมหาลัยย่อยในโรงเรียนมปลายอะไรเงี้ยยิ่งพอเราได้ทำงานหลายๆอย่างก็ได้ยิ่งเจอเพื่อนมากขึ้นเจอสังคมที่ใหญ่ขึ้นมีประสบการณ์มากขึ้นรู้สึกเป็นตัวเองจริงๆเพราะเตรียมอุดมเพราะศิลปะที่นี่ค่ะ
นี่แหละคือศิลป์ฝรั่งเศสโรงเรียนเตรียมอุดมของเจนนี่เนาะแน่นอนมีชมรมเขาเด่นเรื่องชมรมและเจนนี่อยู่ชมรมอะไร
ก็เราอยู่ชมรม MUN หรือว่า Model United Nations นะคะก็ คนฟังอาจจะครั้งแรกอาจจะงงว่าคืออะไรก็คือง่ายๆมันจะเป็นชมรมสหประชาชาติจำลองหรือว่า UN เราคิดว่าใครที่อยากเข้ารัฐศาสตร์แบบ IR เนี่ยอาจจะสนใจเป็นพิเศษก็คือเราเนี่ยจะได้เป็นตัวแทนประเทศต่างๆเข้าไปในคณะกรรมาธิการต่างๆของ UN เช่นที่เรารู้จักอาจจะเป็น UNESCO หรือว่าอันอื่นแบบ UNSC ECOSOC อะไรอย่างนี้แล้วก็ได้เข้าไปร่วมแก้ไขปัญหาในประเด็นนั้นๆอะไรอย่างนี้หรือว่าถ้ามีใครมีความสนใจเพิ่มเติมอย่างเช่นความสนใจในการเมืองอเมริกาการเมืองอังกฤษศาลโลกหรือว่าเหตุการณ์ในประวัติศาสตร์ก็จะมีเหตุการณ์แยกย่อยไปอีกแล้วก็ในปีนี้นะคะทางชมรมของเราก็ได้จัดกิจกรรมพิเศษด้วยแล้วก็มีการเปิดคณะกรรมาธิการใหม่ก็คือเป็นคณะกรรมาธิการโลกสมมุติที่จะมีคณะกรรมาธิการเกี่ยวกับโลกแฟนตาซีแบบเรื่องมาเวลหรือว่า Hunger Game อะไรประมาณนี้ด้วยค่ะ
อ่าทีนี้เกิดมาเยอะแล้วก็ต้องเล่ากิจกรรมในชมรมหน่อยว่ากิจกรรมเป็นยังไงบ้าง
ก็อย่างที่เรา mention แล้วเนาะว่าเราจะได้ไปเป็นผู้แทนประเทศอะไรอย่างนี้การแข่งขันอะไรต่างๆเนี่ยก็เราจะไม่ได้แข่งกับแบบแค่เด็กไทยโรงเรียนรัฐบาลทั่วไปแต่เราจะได้ไปแข่งกับเด็กอินเตอร์เด็กโรงเรียนอินเตอร์ที่แบบเขาใช้ภาษาอังกฤษอะไรอย่างนี้จริงๆต้องแบบพูดภาษาอังกฤษเพื่อแบบอธิบายนโยบายของเราที่คิดขึ้นมาหรือว่าพยายาม protect จุดยืนของประเทศเราในแบบประเด็นต่างๆอะไรอย่างนี้เป็นเรียกได้ว่าประสบการณ์ที่แบบทั้งท้าทายแล้วก็ทำให้เราพัฒนาตัวเองขึ้นไปมากๆจริงๆแบบในระยะเวลา1 ปีในเตรียม
อ่าทีนี้เรามีชมรม กิจกรรมในโรงเรียนเตรียมอุดมก็เด่นไม่แพ้ชมรมเช่นกันอยากรู้จังเลยว่ากิจกรรมที่โรงเรียนเตรียมอุดมที่เจนนี่ได้เข้าร่วมเนี่ยแล้วก็ประทับใจเนี่ยมีกิจกรรมอะไรบ้างเล่าให้ฟังหน่อย
ในช่วงเทอมแรกเนี่ยเรายังไม่ได้ค่อยทำกิจกรรมอะไรมากก็ยังปรับตัวอะไรอย่างนี้เนาะแต่พอเทอมสองเนี่ยมันก็จะมีสิ่งที่เรียกว่า Open House
อ่า
เนาะที่แบบว่า ว่าให้เด็กคนอื่นอะไรเงี้ยเข้ามาแล้วก็แบบพอเทอมสองเหมือนเราเริ่มปรับตัวได้แล้วก็แบบอยากจะลองทำกิจกรรมในโรงเรียนอะไรอย่างนี้บ้างเราก็เลยเริ่มจากไปเป็นกรรมการกลางให้สายศิลป์ฝรั่งเศสก่อนนึกว่าจะจบและสรุปไปเป็นฝ่ายประชาสัมพันธ์ให้กิฟอิง นึกว่าจะจบแล้วสรุปก็ไปเป็นประชาสัมพันธ์ให้กับชมรมต่อเหมือนกันอันนี้ก็วันนั้นก็คือแบบช่วงนั้นเป็นช่วงที่แบบยุ่งมากแบบว่าแบบประชุมชนกันไปหมดแต่ว่าประชุมอันนี้เสร็จเข้าประชุมอันนั้นต่องานนี้เสร็จงานนั้นต่ออะไรเงี้ยแล้วเราก็
เออ
ไปหาเรื่องให้ตัวเองโดยการไปเป็นกรรมการของแบบกชอีกอะไรอย่างนี้ประมาณนั้นที่แบบช่วยวัน
โอ้ my god
อะไรอย่างนี้ก็คือมาร่วมแฮวก็คือรับไปเลยสี่หน้าที่เท่านั้นเหนื่อยมากยมมากทุกวันแต่พอมองย้อนกลับไปมันเหมือนทำให้เราแบบได้เติบโตขึ้นมามากๆตอนนี้ก็รับตำแหน่งเป็นรองประธานชมรม MUN แล้วก็เป็นประธานชมรมภาษาอังกฤษก็คืออาจจะอธิบายเพิ่มเติมว่าชมรมแต่ละชมรมในเตรียมเนี่ยเขาจะอยู่ใต้สาระแต่ละสาระเนาะก็มันก็จะมีสาระภาษาอังกฤษมี16ชมรมก็เราเป็นประธานที่คอยแบบดูแลประสานงานแบบทุกทั้ง16ชมรมอะไรงี้แล้วก็ อืม หน้าที่ปัจจุบันนี้ปัจจุบันโอเค คิดว่าในตอนนี้จะมีประมาณ
โอ้ก็คือเป็นหน้าที่ที่เยอะมากแล้วก็ทำกิจกรรมในโรงเรียนไม่แพ้คนอื่นเช่นกันเลยก็คือทำกิจกรรมเยอะมากเจนนี่ เหนื่อยไหมเอาดี
ก็บอกว่าเหนื่อยแต่ก็แบบสนุกมากเหมือนกันใช่ก็เลยแบบโอเคก็แบบพอทดแทนความเหนื่อยไปได้
ๆอ่า แน่นอนว่ากะก่อนการสอบเข้าเนี่ยแล้วก็หลังสอบเข้าไปแล้วเนี่ยมันมีอุปสรรคเนาะในการเตรียมตัวสอบอยากจะให้เล่าให้ฟังหน่อยว่าอุปสรรคที่เจนนี่พบเจอเนี่ยเป็นยังไงบ้าง
ก็ถ้าสำหรับอุปสรรคก่อนสอบเข้าเลยเนาะเราคิดว่าน่าจะเป็นอาการแบบหมดไฟ เพราะว่าเราคิดว่าด้วยความที่การเตรียมตัวค่อนข้างนานของเราเนี่ยก็คือมันดีตรงที่ว่าเรามีเวลาเยอะกว่าคนอื่นเนาะแต่แบบ ข้อเสียก็คือ passion มันก็จะมีโอกาสหมดเร็วกว่าคนอื่นเหมือนกันมีหลายช่วงมากที่เรารู้สึกว่าผมมันท้อมันไม่ไหวแล้ว
จะเบื่อ และท้อ
เลิกแบบยุติความฝันเราอะไรไปเลยเงี้ยแต่สุดท้ายพอแบบจินตนาการในวันที่เราจะสอบติดเนี่ยก็แบบโอเคทำให้เราเหมือนฮึบขึ้นมาใหม่อะไรอย่างนั้นจนแบบว่าก็แบบผ่านพ้นมาได้ส่วนช่วงหลังสอบเข้าเนี่ยเราคิดว่าเด็กต่างจังหวัดหลายคนน่าจะเป็นก็คืออาการ
เกินความ
homesick เนาะ ใช่แบบของเราเนี่ยยังโชคดีว่ายังได้มาอยู่หอกับน้าก็เลยเหมือนยังมีญาติบ้างแต่ว่ามันก็คิดถึงบรรยากาศอยุธยาเนาะแบบว่า
ใช
ความแบบเมือ่ งกรุงเก่าเพื่อนอะไรใดๆช่วงเทอมหนึ่งช่วงแรกๆแบบไม่อยากไปโรงเรียนเลยรู้สึกเหมือนแบบไม่มีเพื่อนพอเราลองเหมือนเริ่มเปิดใจกับเพื่อนคนอื่นมากขึ้นเริ่มเปิดใจกับครอบครัวหรือเริ่มเปิดใจกับตัวเตรียมอุดมนี้ก็ทำให้เรียนรู้ว่าเออ มันก็ไม่ได้แย่อย่างที่คิดนี่นาแล้วเราค่อยๆปรับตัวจนแบบว่าตอนนี้ก็คือกลายมาทำกิจกรรมฉ่ำเป็นส่วนหนึ่งของเตรียมอุดมไปแล้วเหมือนกัน
ทุกทุกอย่างต้องมีการปรับตัวเนาะที่ทุกคนได้ทราบกัน
ใช่
ทุกทุกอย่างเนี่ยสิ่งที่เราได้สิ่งที่เราทำอะไรใหม่ๆเนี่ยก็คือต้องปรับตัวเข้าไปก่อนมันถึงจะเคยชินเนาะแล้วก็ทำสิ่งนั้นออกมาได้อย่างสมบูรณ์แบบอย่างเจนนี่ที่ได้ไปทำกิจกรรมต่างๆนานาของเตรียมอุดมก็คือทำเยอะมากอะไรอย่างนี้นั่นเองหลังจากที่เข้าไปเรียนได้1 ปีแล้วเนี่ย คิดว่าถ้าหากย้อนกลับไปตอนสอบเข้ายังจะอยากเข้าสายนี้อยู่ไหม
ต้องบอกเลยว่าแน่นอนเราแบบว่าแบบพอแบบมามองตัวเองตอนเนี้ยคือเราเห็นภาพตัวเองแค่อยู่สายนี้จริงๆคิดว่าตัวเองคงไปอยู่สายไหนไม่ได้แล้วมันต้องศิลปะเท่านั้นทั้งบรรยากาศของคุณครูของเพื่อนหรือว่าแบบไว้ของตัวศิลปะตัวหรือแม้แต่ตัวภาษาเองมัน บางทีแบบเราอาจจะเกิดมาเพื่อมันจริงๆเลยก็ได้แบบว่า
ก็พูดตรงๆว่ามันคือที่ของเรา
ใช่แบบมันแบบเป็นที่ที่ทำให้เรารู้สึกบีลองจริงๆเลยวันนั้นก็ตัดสินใจสอบที่สายนี้แน่นอนค่ะ
เออ ก็มาถึงช่วงสุดท้ายกับเจนนี่แล้วเนาะอยากฝากอะไรกับน้องๆชาวสาธิตอยุธยาหน่อยได้ไหมว่าอยากจะเชิญชวนเข้ามาในเรียนโรงเรียนนี้นะหรือว่าอยากจะฝากอะไรที่กับน้องๆที่กำลังศึกษาอยู่ตอนนี้บ้าง
ก็อยากจะฝากว่าถึงแม้ว่าการสอบเข้าเตรียมอุดมมันจะดูยากดูเหนื่อยดู ต้องเตรียมตัวอะไรเยอะเงี้ยแต่เรารู้สึกว่าแค่มี passion แล้วก็มีความพยายามทุกอย่างมันก็ไม่ไกลเกินเอื้อมจริงๆแล้วก็เป็นไปได้ก็มาเป็นครอบครัวทียูครอบครัวศิลปะหรือแม้แต่ครอบครัวกิฟอิงด้วยกันนะคะ
ก็ขอบคุณพี่เจนนี่มากๆเลยที่มาสัมภาษณ์กับเราในวันนี้แล้วก็บอกเล่าประสบการณ์ต่างๆที่เจนนี่ได้อยู่ในโรงเรียนเตรียมอุดมเนาะทั้งกิจกรรมทั้งห้องเรียนโครงการพิเศษของเจนนี่ที่อยู่กิฟอิงแล้วก็สายศิลป์ฝรั่งเศสเนาะวันนี้ต้องขอบคุณเจนนี่มากๆเลยนะครับแล้วก็ EP หน้านะครับจะเป็นการสัมภาษณ์ใครเนี่ยก็จะต้องติดตามรอชมกันได้เลยนะครับสำหรับวันนี้นะครับภูมิแล้วก็เจนนี่ต้องขอตัวลากันไปก่อนครับ สวัสดีครับ